เคยคิดกันไหมครับว่าจากคอมพิวเตอร์ที่เราทำได้แค่ป้อนคำสั่งง่ายๆเนี่ย มันกลายมาเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเราทุกวันนี้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาย้อนรอยการเดินทางที่น่าทึ่งนี้กันครับ จากโลกของคำสั่ง สู่โลกแห่งการเชื่อมต่อครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ย มีคำสำคัญคำหนึ่งที่ต้องเข้าใจกันก่อนเลยก็คือคำว่า กระบวนทัศน์ หรือ paradigm ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่แบบพลิกโลกไปเลยอะครับ ซึ่งในเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ มันก็คือการพลิกโฉมวิธีที่คนเรากับคอมพิวเตอร์เนี่ยคุยกันนั่นเอง เอาละครับ แล้วนี่ก็คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะไปดูกัน 5 กระบวนทัศน์สำคัญที่จะพาเราไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นในห้องแลบเลยนะ ไปจนถึงยุคอินเทอร์เน็ตที่เราคุ้นเคยกันดี พร้อมกันเลยยังครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยย้อนกลับไปในยุคที่คอมพิวเตอร์มันเหมือนกับยักษ์ใหญ่ลึกลับในห้องทดลองเลยครับ คือเราทำอะไรกับมันมากไม่ได้นะทำได้แค่ป้อนคำสั่งเข้าไปแบบทางเดียว แล้วก็ได้แต่ภาวนาให้ผลลัพธ์ที่ออกมามันตรงต้อง คือถ้าจะให้เห็นภาพนะ ลองนึกดูว่าเราเขียนจดหมายฉบับหนึ่งส่งไปทางไปรษณีย์แล้วก็นั่งรอไปเลยครับ รอเป็นวันๆกว่าจะได้จดหมายตอบกลับ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นั่นแหละครับคือคอนเซปต์ของการประมวลผลแบบกลุ่ม หรือที่เรียกว่า batch processing ซึ่งปัญหาใหญ่ที่สุดของมันเลยก็คือ มันไม่มีปฏิสัมพันธ์แบบทันทีทันใดเลยครับ แล้วประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเราไม่สามารถปรับแก้หรือแม้แต่จะรู้ว่า เฮ้ยมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ไม่รู้เลย ต้องรอจนมันทำเสร็จทั้งหมดก่อน ซึ่ง โอ้โห มันทำให้ทุกอย่างช้าไปหมด แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพแบบสุดๆเลยครับ และในที่สุดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็มาถึงครับ กับสิ่งที่เรียกว่าการแบ่งเวลาหรือ time sharing คือนี่มันเป็นจุดเปลี่ยนของจริงเลยนะ จากที่เราทำได้แค่ส่งคำสั่งไว้เฉยๆเนี่ย คราวนี้เราสามารถโต้ตอบหรือพูดคุยกับคอมพิวเตอร์ได้แบบเรียลไทม์เป็นครั้งแรกเลยครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงแค่นี้แหละครับ ที่พลิกโฉมความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์ไปเลย เพราะมันหมายความว่าเราสามารถเขียนโปรแกรม หรือแก้ปัญหาต่างๆ ได้แบบเห็นผลทันที ไม่ต้องมานั่งรอเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ซึ่งไอเดียเรื่องการโต้ตอบได้เนี่ยมันก็เลยนำไปสู่ยุคของ Mainframe Computer ครับ ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์เครื่องเดียวที่เป็นเหมือนสมองกลของทั้งองค์กรเลย แล้วก็มีผู้ใช้งานหลาย ๆ คนเนี่ยเชื่อมต่อเข้ามาใช้พลังของมันพร้อม ๆ กัน ผ่านหน้าจอที่เรียกว่า Video Display Unit แต่พลังที่เคยรวมศูนย์อยู่ที่เดียวกำลังจะเปลี่ยนไปครับ กระบวนทัศน์ต่อไปที่เราจะพูดถึงเนี่ย มันคือการปฏิวัติของจริงเลย เป็นการย้ายพลังจากคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่เครื่องนั้น มาอยู่บนโต๊ะทำงานของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละครับ และนี่แหละครับโฉมหน้าของการปฏิวัติที่ว่า Personal Computer หรือ PC ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง คือในชั่วพริบตาเดียวเลยนะ โลกเปลี่ยนจากหลายคนต่อหนึ่งเครื่อง กลายเป็นหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องครับ แล้วต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การทำให้คอมพิวเตอร์มันเล็กลงเฉยๆนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาถึงของสิ่งที่เรียกว่า GUI หรือ Graphical User Interface ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ บนจอ แล้วก็ใช้เมาส์คลิกสั่งงานได้ แทนที่จะต้องมานั่งพิมพ์คำสั่งยาวๆเหมือนเมื่อก่อนน่ะ คือสิ่งนี้แหละครับที่มันเปิดประตูให้คนทั่วไปเข้าถึงคอมพิวเตอร์ได้จริง โอเค การมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวบนโต๊ะทำงานนี่มันก็เจ๋งมากๆเลยนะ แต่มันก็อาจจะเหงาไปหน่อยใช่ไหมครับ กระบวนทัศน์ต่อไปเลยเกิดขึ้นมาเพื่อทลายความเหงานี้ลง ด้วยการจับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องมาเชื่อมต่อเข้าหากันครับ จุดเริ่มต้นก็คือการสร้าง network หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในสเกลเล็กๆ ก่อนครับ เช่นในออฟฟิศหรือในเมืองเดียวกัน ซึ่งมันทำให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยเริ่มคุยกันได้เองนะครับ สามารถแชร์ของกันใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องพิมพ์หรือว่าไฟล์ข้อมูลต่างๆ โอ้โห แค่นี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมามหาศาลแล้วครับ แต่แล้วไอเดียเรื่องเครือข่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเมืองครับ มันขยายสเกลจนครอบคลุมไปทั้งโลก ด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลนั่นก็คือ World Wide Web ครับ แล้วหัวใจสำคัญของเว็บเลยนะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Hypertext ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือ แทนที่เราจะต้องไปหาข้อมูลเป็นเล่มๆ หรือเป็นไฟล์ๆเนี่ย Hypertext ทำให้เราสามารถคลิกที่ลิงก์แล้วก็กระโดดจากข้อมูลหน้าหนึ่ง ไปยังอีกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันได้ทันทีเลย เหมือนกับใยแมงมุมที่เชื่อมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันครับ เอาละครับ เราเดินทางผ่านยุคสมัยต่างๆ กันมาพอสมควรแล้วนะ ทีนี้เรามาลองสรุปการเดินทางที่น่าทึ่งนี้กันหน่อยดีกว่า แล้วมาดูกันว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันสำคัญกับพวกเราในยุคปัจจุบันยังไง อย่างที่เราได้เห็นกันไปนะครับ ประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องราวของการแก้ปัญหา และการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย คือแต่ละกระบวนทัศน์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาเพื่อทำลายข้อจำกัดของของเดิม โดยมีเป้าหมายเดียวเลยก็คือทำให้เทคโนโลยีมันเข้าใกล้ และเป็นมิตรกับชีวิตของคนเราให้ได้มากที่สุด และนี่น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับว่าจริง ๆ แล้วการเดินทางทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้คอมพิวเตอร์แรงขึ้นหรือเร็วขึ้นนะแต่หัวใจของมันคือการทำให้การเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยี มันเป็นธรรมชาติและง่ายดายที่สุดต่างหาก แน่นอนว่าวิวัฒนาการมันไม่เคยหยุดนิ่งครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น AI ที่ฉลาดขึ้นทุกวัน Voice Interface ที่เราคุยกับคอมพิวเตอร์ได้ หรือแม้แต่โลกเสมือนจริงอย่าง VR/AR ทั้งหมดนี้กำลังรอที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราโต้ตอบกับโลกดิจิทัลอีกครั้ง คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วกระบวนทัศน์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งต่อไป มันจะหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วมันจะพาเราไปที่ไหนกันแน่